พี่ข้างในว่างอ่ะถอยจอดข้างในเลย
เออ ดี แดดร่มดี
เอ้า นั่นมันไม่ใช่ที่จอดรถเราเฉยเลยอะ กำลังจะได้ที่จอดรถร่มๆเลย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูจัดการเอง
จัดเต็มที่ไปเลยนะน้องรัก
ได้เลยค่ะ รู้จักคนอย่างฉันน้อยไปซะแล้ว นี่เธอ
เอ้าปัด
เอ้าเตย
ดีใจจังเลยไม่ได้เจอกันมาตั้งนานอะ
โอ้ยนึกว่าใครนี่ไม่ต้องพร่ำเยอะรีบขยับรถให้พี่สาวฉันก่อน พี่สาวฉันจะจอดตรงนี้
เอ้า ก็ข้างๆนั่นก็ว่างนี่ปัด
ก็ฉันจะจอดตรงเนี้ยตรงนี้มันล่มอ่ะ เร็วๆสิ
เออ ได้ได้เดี๋ยวฉันไปจอดตรงหน้าคันขาวนั่นก็ได้
ถอยเลยพี่ จอดพอดีเลยพี่
สวัสดีค่ะพี่โม
อ๋อนึกว่าใคร เห็นปัดยืนคุยด้วยตั้งนาน
นี่ พวกพี่มาทำอะไรกันเหรอจ๊ะ
ปัด เคลียร์เพื่อนเธอหน่อยสิ สอดรู้สอดเห็น ฉันจะมาทำอะไรเนี่ย ก็เรื่องของฉัน
บอกเธอไปเธอก็ช่วยอะไรพวกฉันไม่ได้หรอก
เออ ก็ฉันทำงานอยู่ที่นี่น่ะเผื่อมีอะไรฉันจะได้ช่วยแนะนำได้
ฮะเธอทำงานที่นี่เหรอ งั้นช่วยทำสภาพให้ตัวเองมันดูดีกว่านี้ได้ไหม
นี่ มันสภาพเด็กแว้นชัด
พี่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยน่าจะเป็นเมียยามที่นี่แหละ
ๆปัดก็เกินไป พี่ว่าเป็นลูกแม่บ้านมากกว่า
เออจริง แล้วแต่งตัวแบบนี้มาทำงานเนี่ยเธอเรียนไม่จบใช่ไหม ถึงได้ดู low class ขนาดเนี้ย
อ๋อฉันยังเรียนไม่จบหรอกแต่ว่าตอนนี้กำลังเรียนภาคพิเศษอยู่น่ะ เดี๋ยวอีกนิดเดียวก็จบแล้ว
จ้า เรียนจบเมื่อไหร่คงได้เลื่อนขั้นจากแม่บ้านเป็นหัวหน้าแม่บ้านใช่ไหม
อืมฉันก็ทำทุกอย่างเนี่ยแหละ แต่ถ้าจะให้ฉันเป็นหัวหน้าแม่บ้านอีกอย่างหนึ่งก็ คงไม่เป็นไรอ่ะ
สรุปเป็นแม่บ้านใช่ไหมเนี่ย ไปเถอะปัด เสียเวลาคุย ที่หลังจะแวะคุยกับใครเนี่ย ก็เลือกหน่อยนะปัด
ค่ะ
ไม่ใช่
เราต้องได้ ได้ได้เลย พี่มาเองสักขนาดนี้ไม่ได้ได้ไง
นี่เธอ เป็นประธานบริษัทอะไรเหรอ
อ๋อ ฉันไม่ได้เป็นประธานหรอกค่ะ ฉันเป็นเลขาของท่านประธานนะคะ
กระจอก คนที่มาเสนองานให้ท่านเนี่ย ต้องเป็นระดับท่านประธานเท่านั้นจ้ะ ถึงจะมีสิทธิ์เข้ามาเสนอสินค้าได้
ใช่ ขนาดฉันเป็นประธานเนี่ย ฉันยังขอเข้าพบตั้งหลายครั้งเลย กว่าท่านจะยอมให้ฉันเข้าพบ ฉันว่านะ เธออะกลับไปเถอะ
แต่ว่า ฉันก็เป็นตัวแทนของประธานบริษัทเลยนะคะ เออ ถ้าจะมาเสนอสินค้า ฉันว่า ฉันก็มีสิทธิ์เท่าพวกคุณนะคะ
เธอนี่พูดไม่รู้เรื่องเนาะ มันต่างกันที่ศักดิ์ศรีจ้า เพราะพี่สาวฉันอะเป็นถึงประธานบริษัท ไม่ใช่เป็นแค่ตัวแทนพนักงานกระจอกกระจอกอย่างเธอ
อืม ฉันว่าเรารอท่านประธานเป็นคนตัดสินก่อนดีกว่าค่ะ ฉันมีสิทธิ์ที่จะเสนองานให้ท่านหรือเปล่าคะ
สวัสดีค่ะ เอ่อท่านเชิญให้เข้าไปรอที่ห้องประชุมได้เลยค่ะ เชิญค่ะ
ค่ะ
ได้เลยค่ะ ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ เดี๋ยวหนูเลือกสินค้าตามความเหมาะสมให้เลยค่ะ ค่ะ คุณพ่อเที่ยวให้สนุกเลยนะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงค่ะ สวัสดีค่ะ
เตย
ใช่ ฉันเอง
แหมโลกมันกลมจังเลยเนาะน้องสาวฉันเป็นเพื่อนกับประธานบริษัท
แบบนี้ก็หมายความว่าเพื่อนจะเลือกสินค้าจากบริษัทเราใช่ไหม
เออ มันก็ต้องขอพิจารณาสินค้าก่อนว่ามันดีพอที่จะมาวางขายในห้างของพ่อใช่ไหม
ดีพอสิ เนี่ยถึงขนาดที่คุณโมประธานแห่งบริษัทไลออนน่ะมาด้วยตัวเองเลยนะ
ใช่ ไม่ได้ส่งแค่พนักงานมาเป็นตัวแทนเสนอสินค้า
เออเตยว่าให้คุณฟ้าจากบริษัทเวลซัพพลาย present สินค้าก่อนดีกว่าค่ะ
ขอบคุณนะคะ งั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะ ชุดแก้วคริสตัล ออกแบบด้วยการเลียนแบบงานพับกระดาษนกกระเรียน เป็นลวดลายที่นกกระเรียนกางปีกออก ซึ่งเป็นลวดลายฉบับดั้งเดิมของเอโดคิริโกะ เพื่อสร้างภาพของนกกระเรียนที่สง่างาม แล้วแก้วคริสตัลที่ดีที่สุด คัดสรรวัตถุดิบที่มีความบริสุทธิ์สูง การออกแบบที่ปราณีตและใช้เทคโนโลยีที่เชี่ยวชาญ จึงทำให้เนื้อแก้วมีความโปร่งใสสูง และโดดเด่นด้วยความสวยงามค่ะ ซึ่งเป็นสินค้าที่เอาไว้ใช้สำหรับครอบครัว หรือว่าใช้เองก็ดีนะคะ ถูกแพ็คอยู่ในกล่องที่หรูหรา เหมาะสมกับการที่เอาไปเป็นของขวัญได้เลยนะคะ
เยี่ยมมากค่ะ ทั้งคุณภาพของสินค้าและคุณภาพของผู้นำเสนอ
ถ้าคุณภาพของสินค้าก็พอจะเข้าใจนะคะ แต่ถ้าคุณภาพของคนเสนอสินค้านี่ พนักงานระดับ low class มาก
ใช่แล้วเตย เรามาฟังพี่โม present ดีกว่า รับรองว่าอึ้งทึ่งและพอใจแน่นอน ทั้งคุณภาพของสินค้าและคุณภาพพรีเมียมของผู้นำเสนอด้วย
อ๋อ ไม่เป็นไรหรอกจะปัด ฉันไม่รบกวนให้พวกเธอ present ให้เสียเวลาหรอก
เตย เธอเลือกบริษัทเราใช่ไหม
ฉันเลือก บริษัทเวลซัพพลายอะ ซึ่งมีคุณฟาริดา ภรรยาของประธานบริษัท สละเวลามาหาฉันถึงที่นี่
แต่พี่ยังไม่ได้เสนอสินค้าอะไรเลยนะเตย แล้วอีกอย่างพี่มาถึงก่อนตั้งแต่แรก พี่ควรมีสิทธิ์ present ก่อนด้วยซ้ำ
ใช่
ขอบคุณมากนะคะคุณเตยที่เลือกสินค้าของฟ้า
ยินดีค่ะคุณฟ้า เตยไม่ได้เลือกที่คุณภาพสินค้าแค่อย่างเดียวนะคะ แต่พ่อเตยเคยสอนว่า การจะค้าขายกับใคร อย่าพิจารณาแค่สินค้าของเขา นอกจากจะมีสินค้าที่ดีไม่เอาเปรียบผู้บริโภคแล้ว ต้องพิจารณาจากอย่างอื่นด้วย โดยเฉพาะเจ้าของหรือผู้บริหาร ควรเป็นคนที่มีคุณธรรมและจริยธรรมที่ดี ไม่ว่าคนคนนั้นเขาจะด้อยกว่าเรา เพราะมันเป็นคุณธรรมของจิตใจ มันวัดกันได้จากภายใน ไม่ต้องไปเขียนป้ายแขวนคอ บอกใครต่อใครว่าฉันเป็นคนดี หรือว่าสูงส่งกว่าคนอื่น ฉันเชื่อในคำสอนของพ่อนะคะ มันอาจจะดูไม่มีหลักการ แต่มันก็สามารถนำมาใช้ได้จริง เชิญเธอกลับไปเถอะปัด ขอบคุณนะคะพี่โมที่สละเวลามาถึงที่นี่
เตย ลองให้พี่ present สินค้าก่อนดีไหม
นะเตยนะ ขอร้องเลย
นะเตย
เชิญค่ะ ยินดีต้อนรับคู่ค้าคนใหม่นะคะ
ยินดีมากๆเช่นกันค่ะ ขอบคุณนะคะที่ให้โอกาสบริษัทของสามีฟ้า
ไป ลุกกลับ เฮ้ย ลมเสีย เสียเวลามากเลย
พวกผมจะไม่ทนแล้วนะ นี่คุณเห็นพวกผมเป็นแค่คนงานกระจอกกระจอกใช่ไหม
นี่ นี่มันอะไรกันเหรอ ทำไมเธอสองคนถึงพรวดพลาดกันเข้ามาแบบนี้ล่ะ
พี่พี่ใจเย็นๆนะ
ก็ตอนที่คุณโมเนี่ยอยากให้ผมช่วยหาแม่บ้านมา ผมก็สาวน้องผมมาเนี่ยครับ คุณบอกจะให้เงินเดือนหมื่นสองโอทีต่างหาก น้องผมตั้งใจทำงานไม่เคยอู้ แต่คุณกลับมาเอาเปรียบแรงงานถูกๆแบบพวกผม
ฉันไม่เคยคิดแบบนั้นนะ
พี่พอเหอะเดี๋ยวก็ตกงานทั้งคู่หรอก
คุณรู้ไหม ว่าคุณจ่ายเงินเดือนน้องผมแค่สี่พัน น้องกับหลานผมลำบากแค่ไหน น้องสาวผมเนี่ยเป็นแม่ม่ายผัวตายต้องกินข้าวกับไข่ต้มทุกวัน ส่วนหลานก็กำพร้าพ่ออายุแค่สี่ห้าเดือน ต้องกินนมข้นแทนนมกระป๋องจิตใจคุณทำด้วยอะไร
ดีม เธอทำงานกับฉันมาตั้งนานอ่ะเธอน่าจะรู้จักนิสัยฉันนะว่าฉันไม่ใช่คนใจไม้ไส้ระกำแบบนั้น ใครจะไปให้เงินเดือนแค่สี่พันถ้าเมื่อยี่สิบปีก่อนก็ว่าไปอย่าง
คุณอย่ามาแกล้งทำตีหน้าซื่อเลย บริษัทเอาเปรียบพนักงาน เงินที่แปดพันมันหายไปไหน
พี่ ฟังคุณโมก่อนนะฉันว่าคุณโมเขาเป็นคนใจดีจริงๆซื้อขนมมาฝากแม่บ้านบ่อยๆแถมยังมีอาหารกลางวันให้กินอีก น่าจะมีอะไรบางอย่างเข้าใจผิดนะพี่
เตยเธอบอกฉันมาสิว่าที่พี่ชายเธอพูดเนี่ย มันจริงเท็จแค่ไหน
เออคือว่าตอนที่หนูมาสมัครงานกับฝ่ายบุคคล เขาบอกว่าจะให้เงินเดือนหนูหมื่นสองไม่รวมโอทีนะคะ แต่นี่ หนูก็ทำงานมาจะครึ่งปีแล้วนะคะ เงินเดือนยังสี่พันเท่าเดิมอยู่เลยค่ะ หนูก็เข้าใจว่าเขาคงจะหักค่าชุดหรือค่าอาหารกลางวันหรือเปล่า หนูก็เลย ไปเล่าให้พี่ดีมฟังอะค่ะ หนูต้องขอโทษคุณท่านแทนพี่ชายด้วยนะคะ ที่เขาเข้ามาโวยวายแบบนี้ ปกติพี่เขาไม่ใช่คนแบบนี้นะคะ
ฉันเข้าใจแต่มันจะเป็นไปได้ยังไงอ่ะในเมื่อ ฉันเป็นคนเซ็นอนุมัติเงินเดือนแม่บ้านให้เท่ากันทุกคนน่ะ คนละหมื่นสองไม่รวมโอที แล้วนี่ เธอได้รับข้อความจากบริษัทไหม ว่ามีเงินเดือนโอนเข้าอ่ะ
ก็ได้รับนะคะแต่ว่าไม่ใช่ชื่อจากบริษัทค่ะ มาจากชื่อ เนยติกาอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะ
เนยติกา มันชื่อหัวหน้าบัญชีนี่ ฉันพอจะเข้าใจแล้ว พวกเธอสองคนรอตรงนี้นะ วันนี้ต้องเคลียร์ให้รู้เรื่องว่าใครพูดจริงใครโกหก คุณเนย ติดงานอะไรอยู่หรือเปล่าคะ เข้ามาพบฉันทีนะคะ ตอนนี้เลย พอดีว่ามีธุระสำคัญจะปรึกษานะคะ เชิญ
คุณโมมีอะไรให้เนยรับใช้เหรอคะ
ฉันจำไม่ค่อยได้ว่าแม่บ้านบริษัทเราเนี่ยฐานเงินเดือนเท่าไหร่หรอ
อ๋อ ก็เดือนละหมื่นสองค่ะ คุณโมมีอะไรหรือเปล่าคะ
แน่ใจนะว่าหมื่นสอง
แน่ใจสิคะ ก็คุณโมเป็นคนเซ็นอนุมัติเงินเดือนทุกเดือนเองนี่คะ
ถ้าหมื่นสองจริง แล้วทำไมพี่ชายเขาถึงมาโวยวายถึงห้องทำงานฉันขนาดนี้ล่ะ มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทำไมพี่ชายเขาถึงบอกว่าได้แค่สี่พัน
คุณโมอย่าไปเชื่อนะคะ คือสองคนเนี้ยมันรวมหัวกันใส่ร้ายเนยค่ะ
นี่คุณเนย คุณเนยอย่ามาหาเรื่องผมนะ ถึงผมจะไร้การศึกษาเนี่ย ก็ไม่ได้แปลว่าผมจะโง่ไปซะทุกเรื่องนะครับ
จะเป็นไปได้ยังไง ที่จะได้เงินไม่ครบ นี่ อย่ามาทำนิสัยขี้โกหกแบบนี้นะ ไอ้พวกใช้แรงงาน สมองขี้เลื่อย
อืม คิดว่าเป็นหัวหน้ากันแล้วจะด่าใครก็ได้เหรอฮะ
ทำไม ฉันเป็นหัวหน้า ฉันใช้สมอง ไม่ได้ใช้แรงงานอย่างพวกแก ไอ้ขี้ข้า
นี่คุณ หยุดดูถูกพวกเราสองคนได้แล้วนะคำก็ขี้ข้าสองคำก็ขี้ข้า ถึงจะเป็นขี้ข้าแต่ก็ไม่ได้ขี้โกงนะ อย่าคิดว่าเป็นผู้หญิงแล้วฉันจะไม่กล้านะ
แกพูดอะไร ใครโกง อย่ามากล่าวหาฉันนะ ฉันจะแจ้งความ
พอเลยทุกคน ใจเย็นๆ ถ้าใช้วาจาปะทะกันแบบเนี้ย วันนี้ก็คงคุยกันไม่รู้เรื่อง ฉันอยู่ตรงนี้ทั้งคน ไม่คิดจะเกรงใจกันบ้างเลยเหรอ ฉันให้โอกาสคุณอธิบาย ขอชัดๆ ให้มันจบที่ตรงนี้ อย่าให้ฉันต้องลงไปตรวจสอบเองนะ มันเสียเวลา รู้ใช่ไหมว่าถ้าฉันโกรธจะเกิดอะไรขึ้น
เออคือ คือ เดี๋ยวเดี๋ยวค่ะคุณโม คือ ฉันให้เงินแม่บ้าน สี่พันจริงๆค่ะ
มันเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นในบริษัทฉันได้ยังไง นี่คือหัวหน้าบัญชีที่ฉันไว้ใจและเลือกมากับมือ ทำแบบนี้เพื่ออะไร บอกมาสิ ค่าแรงเขาก็ไม่ได้เยอะอยู่แล้ว ยังไปโกงเขาอีก ทำแบบนี้ได้ยังไง ฮะ
เออคือว่า เนยเอาเงินไปผ่อนรถผ่อนบ้านนะคะ ลำพังเงินเดือนตัวเองมันไม่พอนะคะคุณโม เนยต้องรับผิดชอบคนในครอบครัวตั้งหลายคน พ่อแม่พี่แล้วก็น้องอะค่ะ
เลี้ยงครอบครัว ฉันเข้าใจ แต่มันต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นสิ ครอบครัวใครอ่ะ ใครก็รัก
เออคือมันช็อตจริงๆนะคะ
มันเป็นเพราะเธอใช้เงินเกินตัวมากกว่า ผ่อนบ้านอ่ะ ฉันเข้าใจนะ แต่เธอจะผ่อนรถทำไม ถ้าเธอไม่ไหว
ก็มันเป็นปัจจัยห้าไปแล้วนี่คะ มีบ้านก็ต้องมีรถ
เห็นแก่ตัวมากกว่า
เออดิฉันขอโทษนะคะ มันเกิดขึ้นเพราะ ด้วยความไม่ตั้งใจ ให้โอกาสดิฉันอีกครั้งนะคะ
ฉันให้โอกาสเธอหนึ่งวัน ภายในพรุ่งนี้ เธอต้องเอาเงินทั้งหมดที่เอาไป มาคืนแม่บ้านให้ครบ ถ้าไม่ครบ เป็นเรื่องแน่ ตั้งแต่วันนี้ไป ฉันจะลดตำแหน่งเธอ ให้เป็นแค่เสมียน ทำแต่เอกสารเท่านั้น
เออแต่ว่าฉันเอาเงินไปผ่อนรถหมดแล้วนะคะ แล้วจะเอาที่ไหนมาให้เขาล่ะคะ
อะไรที่มันเกินตัว ก็ขายไปสิ รถอะ ถ้ามันไม่ไหว ก็ขายไปซะ ถ้าพรุ่งนี้ทุกอย่างยังไม่เรียบร้อย ฉันจะแจ้งความ ไปได้ละ
ค่ะ
ฉันขอโทษด้วยนะแม่บ้าน ไม่ต้องกลัวนะ ว่าเขาจะไม่มีเงินคืนเธอ ต่อไปเนี้ย ลูกเธอไม่ต้องกินนมข้นแทนนมกระป๋องแล้วนะ ส่วนต่างทั้งหมด ฉันจะรับผิดชอบเอง เพราะว่าฉันหละหลวมปล่อยให้มีการทุจริตเกิดขึ้น ส่วนเนย เดี๋ยวฉันจะไปจัดการเขาเอง
หนูต้องขอโทษคุณท่านด้วยนะคะ ที่ทำให้มีเรื่องกวนใจ
ผมก็ต้องขอโทษคุณโมจริงๆด้วยนะครับ คือที่ผมวู่วามแล้วก็ไม่ฟังเหตุผลเลย
พวกเธออะเป็นลูกน้องฉัน อะไรที่คิดว่าเป็นปัญหา ก็มาปรึกษาฉันได้ เราก็เปรียบเหมือนครอบครัวเดียวกัน ฉันน่ะให้ความสำคัญเท่ากันหมด
ขอบคุณโมมากเลยนะครับ ที่เมตตาพนักงานตัวน้อยๆ ระดับคนใช้แรงงานอย่างพวกเราครับ
ทุกคนน่ะมีความสำคัญเท่ากันในหน้าที่ของตัวเอง ไม่ได้สำคัญว่าใครมีตำแหน่งสูงกว่าใคร ใครที่เป็นพนักงานของฉันเนี่ย ฉันให้ความยุติธรรมเท่ากันหมด เพราะเราอ่ะคือครอบครัว ถ้าทุกอย่างเรียบร้อยแล้ว มีอะไรก็ไปทำปะ
ค่ะ
ครับ